แม่ไปบอกนะ ใส่ไข่บ่หมูบ่ใส่
ไปบอกเพื่อนไหมล่ะลูก เอาอันไหนคะ
เอาใส่ไข่บ่
เอาใส่ไข่บอลูก บอกเพื่อนแล้วเอาใส่ไข่ค่ะ อย่างก็
ชื่อใหญ่
หิวใหญ่ เอายืนดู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  เอาอย่าไปใกล้ ไปใกล้ร้อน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  ไปไปดูไปดูสิ
ดูวะ
นี่ไงก็ยืนยืนดูตรงนี้ก็ได้ หนูเอาอะไรคะเอาอะไร อะไรเนี่ยหนูซื้ออะไร โรตี เอาใส่ไข่ไหมคะ
ไข่
ใส่ไข่ด้วย
นาทีเหรอบ่